ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักแล้วก็เคารพทุกๆท่านเลยนะครับผมก็กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเราผมขอโฟกัสและใส่สุดกับสโมสรอุราวะเรดไดมอนด์เห็นจะดีกว่าก็เรียกได้ว่าเกิดกระแสดราม่าขึ้นมาอีกแล้วละครับผมสำหรับทัพนักเตะช้างศึกทีมชาติไทยของเรานะครับผมและล่าสุดนะครับผมเจ้าเดอะบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะครับได้ขอถอนตัวจากทีมชาติไทยชุดลุยศึกเอเชียนคัพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วละครับผมโดยอิชิอินะครับได้เรียกพิชาอุทาเข้ามาแทนที่นะครับโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับผมได้ขอแจ้งให้ทราบว่าเอกนิษฐ์ปัญญาขอถอนตัวจากทีมชาติไทยในชุดลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ สิบสอง มกราคมถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทางด้านมาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะครับจึงได้ตัดสินใจเรียกตัวพิชาอุทานะครับผมกองกลางจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดเข้ามาแทนที่ทันทีนะครับผมโดยดาวเตะในวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับผมได้เหตุผลว่าต้องการมีโอกาสร่วมฝึกซ้อมกับทีมในช่วง pre-season นะครับเนื่องจากต้นสังกัดอย่างสโมสรอุราวะเรดนะครับมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือเป็นกุนซือแฟร์มาเทียสเฮสโมนะครับผมกุนซือชาวนอร์เวย์ทำให้เจ้าเดอะบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะครับขอถอนตัวจากทีมชาติไทยเพื่อไปโฟกัสกับสโมสรอุราวะอย่างเต็มที่ส่งผลให้มาซาทาดะอิชิอินะครับได้เรียกเจ้าพิชาอุทาเข้ามาแทนที่แทนเพื่อเดินหน้าต่อไปในการทำศึกรายการเอเชียนคัพทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชียแหมเหตุผลนี้ก็แปลกๆอยู่นะครับเราบรรดาสโมสรนะครับต่างส่งออกนักเตะไปเล่นลีกนอกเพื่อกลับมายกระดับทีมชาตินะครับแต่ว่าเจ้าเดอะบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากลับเลือกที่จะใส่สุดใส่เต็มกับสโมสรทั้งๆที่ทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชียนะครับมีแมวมองอะไรต่างๆเนี่ยมาดูฟอร์มนักเตะเยอะแยะมากมายนะครับแต่เหตุไฉนทำไมเจ้าเดอะบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาถึงมี mindset ถึงมีทัศนคติแบบนั้นนะครับคุณลองนึกดูนะครับผมถ้าหากเอกนิษฐ์ปัญญาโชว์ฟอร์มไม่ออกแล้วต้องกลับไปนั่งเป็นตัวสำรองข้างสนามนะครับปรากฏว่าทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชียเนี่ยเจ้าตัวก็ไม่ได้มาโชว์ฝีเท้านะครับแมวมงแมวมองอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่สามารถที่เห็นฝีเท้าของเจ้าตัวได้นะครับแต่ถ้าหากเอกนิษฐ์ปัญญานะครับสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีกับทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแมวมองอะไรต่างๆนะครับแถมได้ความมั่นใจกลับไปอุราวะแบบเต็มเปี่ยมเต็มที่ด้วยนะครับก็มีกำลังจิตกำลังใจในการซ้อมเต็มที่กับอุราวะแน่นอนนะครับเมื่อมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมนะครับผลงานในการฝึกซ้อมผลงานในการลงสนามมันก็จะดีตามมานั่นเองนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งก็ต้องเคารพการตัดสินใจของนักเตะด้วยนะครับผมไม่เป็นไรครับทีมชาติไทยประเทศไทยของเรามีนักเตะเยอะแยะมากมายให้เป็นตัวเลือกของมาซาทาดะอิชิอินะครับผมเอาละครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับรวดเร็วกระชับฉับไวไม่ยืดเยื้อก็ต้อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเรานี่แหละครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ